บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเลือกไปเป็น Y แล้วก็เดียนาครับส่วน INVATE Esports ครับเลือกไปเป็นซิกแล้วก็อาคาริครับ First Pick ตอนนี้ กดไปที่ตัวของวูคองครับ
First Pick วูคองกันไปนะฮะ หลายตัวก็น่าจะหลุดออกมานะฮะ อย่างฟิโอราเองก็ยังถือว่า เป็นที่นิยมอยู่รวมถึงบรอมด้วยที่เป็น support ยอดฮิต แต่ว่าเลือกที่จะหยิบเป็นวูคองก่อน Invade Esport ครับผมหยิบมาเป็นจาเฟน แล้วมองไปที่ลักซ์ combo เดียวกับเกมเมื่อสักครู่นี้เลยนะ ของทางฝั่ง
ครับ จริงๆช่วงนี้เนี่ยนะครับผมมองว่าลักเนี่ยกำลังมานะครับด้วยความที่ระยะ
แอบดี
skill เนี่ยมันค่อนข้างที่จะไกลครับแล้วก็ Light Binding เนี่ยมันสามารถหวังผลได้ถึง 2 ตัวนะแล้วแถมไอตัว
นะฮะ
Final Spark เนี่ยมันเติม damage มาจากระยะไกลได้ มันก็เลยเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่ถูกหยิบขึ้นมาอีกบ่อยๆเลยนะครับผมในช่วง gameplay นี้นะครับส่วนจาวันโฟมันแน่นอนอยู่แล้ว Flag and Drag Cataclysm นะไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับมันเป็น combo แบบธรรมดาธรรมดา ส่วนทางฝั่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผมมาเป็นตัวของไคสาและบรอมนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัว support นะที่ไม่เคยหายไปเลยนะครับผมกับ Wild Rift นะครับก็คือบรอมนั่นเองนะครับผมด้วยตัวของ passive ที่ดีมากๆนะครับผม ulti Ground Fisher เนี่ยมันเป็นอะไรที่สามารถที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของการทำ
รู้
teamfight นะครับผมหรือแม้แต่จะเป็นการกดดันในเลนได้เป็นอย่างดีครับแต่ว่าตอนนี้ INVATE ครับเลือกที่จะมาเป็นตัวของกากัสครับแล้วก็ทิสนาที่ได้รับ buff มาใน patch 2.2A นะครับผมแต่ว่ากากัสเนี่ยนะครับผมจะโดน
ครับ
nerf ไปนิดนึงด้วยความที่ว่าซันไฟเนี่ยมันโดน nerf มานะครับผม item มันโดน nerf
แอบแปลกใจทริสาน่านิดนึงคือแน่นอนว่าได้ buff มาแต่ว่าก็ไม่ได้ถูกหยิบมาบ่อยขนาดนั้นอยู่ดีถ้าเทียบกับความ safety จัดๆเลย แล้วก็ความเก่งที่เอาตรงๆว่า late game เนี่ยแน่นอนว่าทริสาน่าเป็นตัวที่ยิงไกลด้วย damage สูงด้วย แต่เรื่องของความ safety นะฮะ mobility ของเขาเนี่ยอาจจะช้ากว่าทางบ้านช่องเขาหน่อยในตัวที่มีตัวกระโดดเหมือนกันอย่างท่า Rocket Jump เนี่ยแอนิเมชันค่อนข้างจะยาวถ้าเทียบกับพวก Arcane Shift ของ Ezreal หรือการหายตัวไปเลยของไค
ใช่ครับแล้วคือมันสามารถแบบโดนขัดได้ง่ายด้วยไงไอ้สำหรับตัวของ Rocket Jump นะว่า
ใช่
Arcane Shift เนี่ยมันแบบรุบไปเลยนะครับผมอ่ะโอเคไปดูกันที่บุรีรัมย์ครับผมตอนนี้หยิบ 2 ตัวซ้ายมาแล้วครับ เป็นโอริน่านะครับผมแล้วก็กาเรนนะครับโอริน่ากับวูคองนี่เห็นชัดเจนอยู่แล้วนะครับผมว่าเล่นมาเน้นการ teamfight นะครับผมพุ่งไปเสร็จปุ๊บ Shockwave Cyclone ปั่นขึ้นไปต่อนะก็มันก็เป็น
นะ
combo ง่ายๆนะครับแต่ว่าอินเวครับนี่ฮะสุดท้ายสายลมนำพามาเป็นตัวของยาสุโอะครับเปียโก้ครับ
ครับ There is like the wind always by my side นะครับผมสำหรับตัวของเบลบีตัว main ของเขานั่นแหละฮะสำหรับยาสุโอะกดทั้งใน rank กดทั้งในแข่งครับผมยาวๆไป
และไม่ ใช่ครับ แล้วผมบอกเลยว่ามันเล่นง่ายนะครับ ทั้งตัวของ Body Slam ของกากัสนะครับผม Flag and Drag ของจาวันโฟนะครับหรือแม้แต่จะเป็น Butt Shot ของทิซาน่ามันชงได้เหมือนกันนะครับผมที่เขาจะเข้าไป last wave ได้นะครับ ถ้าเขากดทันนะ
ครับผม ยังไงก็แล้วแต่ครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านครับผมเข้าสู่ Big Match ประจำวันนี้ฮะ Group Stage Day 1 เป็นการเจอกันระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ด eSport ครับ ในฝั่งสีน้ำเงินนะและ INVATE Esport แชมป์เก่า Icon Series Pre-Season ในฝั่งของทีมสีแดงครับผม Welcome to Wild Rift เริ่มเกมกันดีกว่าฮะ
ครับผมอาชนีครับและเบลบีที่เลนกลางครับ และแน่นอนนะยาสุโอะก็ต้องโดนแบบแซวๆอยู่แล้ว ด้วยความที่เป็น melee champion เนาะนะครับแล้ววัตเจครับนักหาข้อมูลของเราฮะอยู่ที่เลนล่าง
นักหาทำในตำนานนะฮะ คือไม่ต้องเล่นทีโมก็เป็นสเกลได้นะฮะ
ใช่ครับผม ดันมาถึงแล้วครับผมนะที่หน้า turret เลนล่างครับและเนี่ยความพิซซ่าครับมันสามารถที่จะ push lane ได้เร็วมากๆนะครับผมจาก skill 10ชาร์จของเขาเนี่ยนะครับ
นะฮะเป็น passive ติดตัวของเขาอยู่แล้วด้วยจาก skill นะฮะทำให้การดันเลนเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆฮะแน่นอนก็ต้องแลก
อืม ครับผม
มาด้วยการที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะ freeze lane
อืม
แต่ในเกมที่ tempo สูงแบบ League of Legends Wild Rift นะฮะก็ไม่แปลกอยู่แล้วที่จะเน้นในเรื่องของตรงนั้นแทนโอ้แล้วเจ็บพอสมควรนะ
ใช่ครับ มันก็เป็นการแซวกันเรื่อยๆเนาะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยก็ต่างที่มี sustain เป็นของตัวเองนะครับผมทั้งตัวของกากัสแล้วก็กาเลนนะครับผมอยู่กันไปได้สบายๆทั้งวันนะอยู่อย่างเงี้ยแหละนะฮะ
ครับ ครับแต่แน่นอนว่าถ้าเกิดมี fight บ่อยหน่อยนะฮะฝั่งที่จะได้เปรียบกว่าก็น่าจะเป็นตัวของ Cat Type เพราะ passive ของเขาเกิดจากการจ่าย
อืม
skill นะฮะ ที่จะทำให้มี
ครับ
sustain ขึ้นมาโอ้ยโดน Light Binding ไป
อุ้ยโดน Light Binding เข้ามาในจังหวะนี้ครับแต่ว่าไม่ได้เลือกที่จะเข้าก็ทำต่อครับสำหรับคาเซต้าลูเลอร์นะก็เลือกที่จะ play safe ไปก่อนนะครับผมในช่วง1 นาทีครึ่งนี้ครับ
นะฮะ การจะโดด all in ด้วย Rocket Jump ใส่บรอมน่าจะไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่ฮะก็ขอแค่ต่อน่าจะเพียงพอแล้วฮะ เพราะว่า supporter เองก็เอาตัวมาบังแบบเห็นได้ชัดว่าก็เข้ามาเด้ด้วยการกาง
อืม
Unbreakable ขวางเอาไว้เลยฮะ
ใช่ครับผม ตัดมาครับสำหรับตัวของชิวะฮะตอนนี้เลเวลได้ค่อนข้างที่จะเร็วครับเลเวล4แล้วฮะตัดไปที่ทางด้านล่างพร้อมกับตัวของอาเชนี่ครับแล้วจะมีเรื่องกันเลยหรือเปล่าตอนนี้ครับผมซินดิเคตอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ Light Binding ไปโดน2 งามมากครับผมสำหรับตัวของวอเตอร์เจต
เอาสิติด อู้ขัดจังหวะที่สวยจริงๆครับช็อตเมื่อกี้ของ What the Jazz ถึงแม้ว่าตัวของบรอมนะ supporter จะเคาะติด passive ไปแล้วอีกแค่ทีเดียวก็น่าจะ stun แล้วก็ยาวได้ แต่พอโดนดัก2ตัวเป๊ะๆอย่างนั้นถ้าตัวที่วิ่งมาเติมก็น่าจะจบลงแค่นั้นนะสำหรับ play นี้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผมก็นิ่งๆกันไปฮะจังหวะการ
ครับผม
invade ตรงเมื่อกี้นี้ทาง Syndicate
อืม
ก็ไม่ได้ได้อะไรกลับมาเยอะแยะมากแต่ก็ไม่เสียอะไรเช่นกัน
ครับผมนะฮะไปดูกันต่อครับและนี่แน่นอนครับว่าตัวของคินามอนเนี่ยอยู่เหนื่อยนิดนึงเลยแหละนะครับผมกับการที่จะปะทะเลนกับลักนะครับจริงๆแล้วชนะเนี่ยกับไคสะระยะยิงมันไม่ได้ใกล้มันไม่ได้ไกลกับกันมากนะครับแต่ว่าไอ้ที่มันปัญหาจัดๆเลยก็คือลักเนี่ยแหละนะครับผมที่ระยะ
โอ้
skill มันไกลทั้ง2 skill เลยนะครับแล้วไคสะเป็นตัวที่ยิงใกล้แบบนี้นะครับผมยากเลยฮะเหนื่อยหน่อย
แล้วก็เอา rune ที่เน้นตอดมาด้วยอยู่แล้วนะทำให้ทุกครั้งที่โดนก็เจ็บเพิ่มเข้าไปอีกสักนิดสักหน่อยฮะมีน้องแมววิ่งตามไปดมฮะ
อืมครับผมซัมมอนแอนลี่นั่นเองนะครับผมกันสตาร์เลอร์เดินเข้ามาค่อนข้างจะลึกครับไม่กลัวครับเพราะว่าตอนนี้เลเวลนำอยู่นะ supporter ยังไม่มี ulti เลยครับผมตอนนี้
กลับบ้านหรือเปล่าครับแบบนี้
น่าจะดันแล้วกลับบ้านครับไปเอาทีมก่อน
น่าจะใช่ฮะ
น่าจะเป็นจังหวะ timing การเอามังกรนะ ครับผมเพราะว่าใกล้ที่จะเกิดแล้วครับ
เหมือนจะ มีการ cancel warp กลับบ้านนะฮะของตัวของ Caseta Ruler นะฮะ
ครับผม
timing item ยังไม่ถึงหรือเปล่าครับเลยเลือกที่ยังไม่กลับ
อืมเป็นไปได้เหมือนกันครับเฮียโก้ครับ
แอบแปลกใจนิดนึงที่ไม่ได้กลับพร้อมกันแต่ว่า อาจจะเป็น wave นี้
ครับ
ข้างบนก็เป็นกากัสที่เขาน่าจะดูข่ม แกเรนอยู่พอสมควรฮะ
ครับผมแต่ถ้ามองในเรื่องของสถานการณ์ทางการเงินนะครับผมก็ต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยทำได้ดีทั้งคู่เลยนะครับนะแต่ว่าบุรีรัมย์เนี่ยจะนำอยู่แค่นิดหน่อยเท่านั้นเองครับเอโก้ครับ
ครับใช้คำว่าเท่ากันเองก็คงไม่ผิดอะไรนะครับผมยังไงก็แล้วแต่ฮะช็อตที่น่าจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้คือเรื่องของมังกรฮะ5
ใช่ฮะ
วินาทีกำลังจะเกิดขึ้น
เอ้าโดนดีกว่าผมตอนนี้ Frag and Dash เข้ามาครับสำหรับตัวของ Syndicate ครับแต่ว่าไม่โดนนะแหมซัพพอร์เตอร์ต้องยกโล่ขึ้นไปกันก่อนเลยผมเบลบีเข้ามาโดดเข้ามาใส่ในตอนนี้ผมชิบะครับเดฟหลบไปก่อนแล้วจะทำยังไงต่อฮะไม่ได้ตัดสินใจที่จะเข้าครับผมในตอนนี้ฮะ
วางธงใกล้ไปนิด คงยังไม่อยาก all in อะไรมากมายฮะตอนนี้เพราะว่าหน้ามังกรเนี่ยใครเสียเลือดเยอะใครจ่าย skill เยอะ มีสิทธิ์ที่จะโดนลงโทษได้ฮะราคาแพงอยู่
ใช่ครับ
หลบสวยฮะชิบะ
และ อิวไรตี้ค้ำไว้ก่อนครับตอนนี้อาเชนี่ฮะอยู่ที่เลนกลาง อินเวดก็อยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าจะเข้าทันหรือเปล่าครับตอนนี้เลือดมังกรเหลือแค่
การเล่นมาแล้ว
2,000 เท่านั้นครับผมศิษนาอยู่ทางด้านบนครับซัปเปอร์เตอร์ก็มาขวางเอาไว้ก่อนแล้วเหลือแค่800เท่านั้นครับแล้วเรียบร้อยเสียมังกรมาแล้วตอนนี้โดนจุมจัดมาครับผมเป็นเฟิร์สมาก่อนจากบุรีรัมย์ครับร็อกเก็ตจัมป์เหนียวมาคิวเลยสิงตามมาอีกหนึ่งทีครับผมใส่คนกันขึ้นมาแล้วไม่ไหวกันจะตาล้มไปหนึ่งตัวครับผมเจอเข้ามาแล้วมีในตัวของไรไปนี่ครับเป็นทีมแคมเข้ามาลาสแบ็คครับเก็บไปได้เหมือนกันสำหรับทางฝั่งของอินเวสปอร์ตต่อเข้าต่อเลยหรือเปล่าครับแต่ว่าตอนนี้เลือกที่จะเซฟครับ
เสียเยอะกว่านะครับผมสำหรับ INVATE eSport ครับผมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิด play ดีด้วยการที่ให้แกเรน ใช้คำว่าทิ้งเลนมาเลยก็ว่าได้ครับผม สำหรับตัวของโนเอลแต่ได้มากกว่าเสียครับผมได้ตัวของมังกรไปแล้วหนึ่งจังหวะเปิดไฟที่
ครับ อืม
Invade นี่ค่อนข้างที่จะต้องลังเลว่าจะเอาดีไม่เอาดีฮะ ก็เลยโดนจังหวะโบ๊ะบะโดยทางฝั่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตไปนี่ฮะสังเกตดีๆว่าคนแรกที่ไปอย่างไวเลยคือซินดิเคตที่เข้ามาพยายามที่จะแยกมังกรก่อนแล้วหลังจากนั้นไฟที่โดนแยกกันสองฝั่งโดยฮะกำแพงฝั่งฟ้าๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
ทำให้ฝั่งของอินเวดเล่นยากมากๆเลยฮะ ต้องยอมเสีย2ไปฮะแล้วก็ไม่ได้มังกรด้วย
ใช่ครับผมนะตัดสินใจช้าไปนิดนะครับผมอย่างที่เฮียโก้บอกเลยนะครับนะทำให้จังหวะเนี่ยบางทีมันก็อาจจะผิดพลาดกันไปได้ครับเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับได้นำไปนะออกสตาร์ทนำไปก่อนนะผมตอนนี้ 2-1 พร้อมกับมังกร1ตัวครับ มีการ swap lane เรียบร้อยแล้วครับเฮียโก้ครับ
เป็นด้านบนนะ ที่เป็นแก๊ง carry ไปเจอกันนะ ส่วนด้านล่างก็เป็นตัวแท้งมายืนเจอกันสลับกันนิดนึงนะเหมือนส่องกระจกไป
โอ้โหเด็ก ครับอาชนีรู้ได้เนโคแล้วนะครับผมตอนนี้เร็วมากนะ5นาทีกว่าเท่านั้นครับไอเทมชิ้นแรกมาแล้ว
เหมือนจะเอาริฟต์มาต่อหรือเปล่าฮะสำหรับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ครับคิดว่าอย่างนั้นครับเพราะว่าเขา swap lane ขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับ duo lane ของเขา ได้ไปทุกอย่างเลยครับตอนนี้ครับได้เปรียบค่อนข้างที่เยอะฮะ
เปิดอีกทีนึงครับชิบะ อินเวดเอาไงดีฮะเอาติดครบนะ
เลือดซินดิเคตน้อยอุ้ยเจ็บหนักครับ shockwave มาเลยตอนนี้เกือบตายครับวอเตอร์เจครับจะพอหรือเปล่าสำหรับการ
อุ้ย
contest Rift ตัวนี้ครับผมนั่นนะต้องถอยครับไม่ไหวจริงครับเฮียโก้
ด้านล่างด้านล่าง
แต่ว่าตอนนี้แคทไทยกับเอาเอฟติฟแคทพลาดครับงานเข้าเลยฮะโอ้ใจแฟดไปแต่ดาบมันพุ่งใส่หัวไปแล้วครับเป็น kill ของโนเอลครับผม solo kill ในตอนนี้รอเกจับลงไปก่อนคาเซต้าลูเลอร์ครับไม่มีอะไรไปมากกว่านี้ครับ
โอ้เบลบีมาปิดตัวของโนเอลไม่ได้ด้วยครับเพราะเขายังอึดมากอยู่ solo queue ฮะในเลนเลยทีเดียวสำหรับโนเอล
เอาแล้วโดดใส่ครับผมตอนนี้ต้องวิ่งหนีก่อนสำหรับตัวของเบลบีครับโดนตามอย่างต่อเนื่องครับผมเข้ามาแล้วเรียบร้อยอะไหลรัวๆครับผมตอนนี้เป็น tempo ของบุรีรัมย์อย่างเดียวครับ
โอ้โหด้านบนรอดหรือเปล่าฮะล็อกเก็ตจัมป์ตามมา
แต่ว่าทางด้านบนครับผมนะได้ไปฮะ ได้ไปหนึ่งตัวคาเซต้ารูเลอร์ยิงกับคิเนมอนแล้วโอ้แฟลตเข้ามาไลท์บายดิ้งครับเรียบร้อย
ไล่ยิง
double kill ของคาเซต้ารูเลอร์ครับเอาคืนมาได้เหมือนกันสำหรับ INVATE esports
คืนบ้างนะฮะเป็นจังหวะที่เข้าไปลึกไปหน่อยนิดนึงครับของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแต่ด้านล่างเองก็เป็นฝั่งของโนเอลที่ได้ป้อมไปเหมือนกัน และค่อนข้างที่จะมี action เยอะมากในช่วงประมาณครึ่งนาทีที่ผ่านมาเมื่อกี้ ไต่กันยับเลยอะ
ใช่ครับเฮียโก้ครับ บอกเลยว่าแยกร่างไม่ทันเลยนะครับผมไม่รู้จะมองจอหลักหรือมองจอเล็กดีฮะแหมแต่ว่าก็เอาต้องบอกว่า
นั่นสิฮะแต่ด้านบนนี่
ครับเอาคืนกันได้อย่างสมน้ำสมเนื้อนะครับ
เป็นจังหวะโดด
<chuckles>
ครับผม ผิดพลาดไปนิดนึงฮะแล้วก็โดนลงโทษอย่างจังครับผมโดยทางฝั่งคาเซต้ารูเลอร์ที่ได้ double kill ไป
ใช่ครับผม เพราะว่าเงินมันไปอยู่กับตัวที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะความหวังของหมู่บ้านแบบนี้นะครับผมก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะสำหรับ
ใช่ฮะ
INVATE esports
ภาษาบ้านๆเรียกตัวแบกฮะตัว damage นั่นเอง
<laughs> ใช่ครับ
วิธีการซื้อ item ฮะโฟกัสนิดนึงตรงฝั่งของทริสตาน่าฮะออก BF Sword มาแล้วก็ขึ้นเป็น Static Shiv ครับผมเพื่อเน้นในการดันเลนก่อน
อืม อุ๊ยโอ้โฮคาเซต้ารูเลอร์เจ็บหนักครับตอนนี้
แล้วค่อยไปทำ IE
แต่ว่าครับจะสวนได้อยู่ครับ
ปิ้ว
โนเอลตอนนี้แรงมากครับ
ตรงกลางรับไหวไหมครับเบบี
แต่ว่าทางเลนกลางเบลบีเหมือนจะงานเข้าแบบนี้ครับไม่ค่อยดีแล้วหรือเปล่าครับไฟนอลสปาเข้ามาก็ติดแพ้ครับลาสเบมาสวยไปที่ตัวของคินบัตล้มไปก่อนแล้วชิบะเข้าไปตีในตัวของเทอร์เรตครับผมแล้วจะเอาต่อเลยหรือเปล่าชิบะค่อนข้างที่จะเจ็บหนักแต่ว่ายังมีเจียอยู่กระชีวิตเจอเข้ามาจ่ายแฟนหลบไปในจังหวะนี้ครับผมแต่ว่าแดนตามเข้ามาสำหรับเบลบีอาชินีเข้ามาตอนแล้วแล้วจะทำยังไงต่อครับตอนนี้แคทไทยยังคงหาบุช็อกเวฟโดน2ตัวครับแล้วข้ามไปได้ก่อนเป็นเบลบีที่ล้มไปแคทไทยติดพาสซีฟแบบนี้จะไหวหรือเปล่าเคอร์ตากินซึมครับคาเซต้าเข้ามาร็อกเก็ตจำครับผมในจังหวะนี้เอาคืนไปได้อย่างสะสมครับ
วู้
INVATE esports
ลึกจัดๆเลยนะช็อตนี้สำหรับทางฝั่งของชิบะแล้วก็สปอร์เตอร์แต่อย่างไรก็ดีด้านบนก็เป็นแกเรนที่ดันฟรีอยู่ด้านล่างเองโอเรียนาก็ดันฟรีมังกรไฟตรงนี้ต้องได้นะครับอินเวดต้องได้เท่านั้นไม่งั้นเสียหายมากจริงๆ
ครับเอาละอาเชนี่ครับผมโมโหแบบนี้ครับแฟดมาหาโนเอลครับแรกแดงเข้ามาแต่ว่ายังไม่ตายโดนบราเตอร์ช็อตเก็บไปในจังหวะสุดท้ายเป็นคาเซต้าครับโดนใบมาก่อนคิเนมอนยังคงยิงได้อยู่ครับแต่ยังไม่รู้จะยิงใครเนี่ยไฟนอลสปาเข้ามาโนเอลจัสติสเจตเซียฆ่าไปคิเนมอนเดินไหลเข้ามาต่อที่คาเซต้าครับคาเซต้าจะไหวหรือเปล่ากดบาเรียมาวินวอลแล้วบล็อกเอาไว้ได้ครับเบลบี
ครับเดี๋ยวอาเชนี่ โอ้
save the world triple kill จากคาเซต้าครับ
เก็บเยอะเลยนะฮะช็อตนี้คาเซต้าได้ไปอีกแล้วครับผมแล้วมังกรไฟตัวนี้ยังไม่ได้นะสำหรับฝั่งของอินเวดเป็นฝั่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่เสียเยอะมากจริงๆแต่ว่าจับฝืนเอามังกรตรงนี้ต่อเบลบีเข้ามาวอเตอร์เดสเข้ามาแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ง่ายครับมีทีมบอร์ดเข้ามาด้วยฮะ
ครับผม เอาแล้วเบลบีครับผมตอนนี้บล็อกพาสซีฟเข้ามา ครับผมแล้วตอนนี้ครับเหมือนจะงานเข้าซัพพอร์เตอร์รับเฟรมขึ้นมาแล้วเรียบร้อยเลยฮะเป็นเบลบีครับที่เก็บ kill ไปได้ครับมังกรตัวนี้สำคัญเหลือเกินครับชิบะไม่มีเจแล้วเรียบร้อยเป็น double kill ของเบลบี
โอ้ฝืนจัดเลยครับผมชิบะกับซัพพอร์เตอร์เมื่อกี้ต้องการที่เข้ามาเล่นกับมังกรแต่ว่าอินเวดสปอร์ตรู้ทันแล้ววิ่งมาทันทีฮะ เรียบร้อยเลยครับแบบนี้น่าจะโดนเคลมมังกรอย่างแน่นอนฮะและการเงินที่ตามอยู่แต่ว่า
โอ้
มังกรไฟฮะเรื่องใหญ่สำหรับทีมที่มี carry late game ทั้งตัวของยาสุโอะ
ใช่ครับผมแต่ว่าตอนนี้ครับมองที่มุมเล็กครับผมครับคุณอีโก้ครับตอนนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับผมแอบไปเอาบารอนชอครับแล้ว
ครับ
power ของไคสานะครับผมในการเก็บ objective แบบนี้จะเสียฟรีเลยหรือเปล่าครับเหลือ
รู้ตัวหรือเปล่า
3,000 เท่านั้นครับ 3,000 เท่านั้นฮะแล้วทางฝั่งของ INVATE esports ยังไม่รู้ตัวครับบารอนชอตัวแรกของเกมนี้ตกเป็นของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
เกือบไปนะฮะมี Final Spark มาเช็คแต่ว่าสมัยไปได้ก่อนแล้วครับผม บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับผมได้เป็นตัวของบารานาชอไป INVATE esports ได้คืนมาเยอะพอสมควรฮะแต่น่าจะเป็นช่วงเวลาในการเอาคืนบ้าง ของทาง BRU อะ
ครับผม โอ้โหไม่มีใครยอมใครเลยฮะเกมนี้ครับ บวกกันตลอดเวลาครับเฮียโก้
สมราคา big match ครับ
แต่ว่ามันกลายเป็นว่าทางฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะที่เหมือนกับว่าจะควบคุมในเรื่องของ map ได้ดีกว่าครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาได้ไปถึง4 turret แล้วนะอันนี้น่าเป็นห่วงสำหรับตัวของ INVATE eSports นะครับผมว่าเขาจะคุมพื้นที่ได้ยากกว่าบุรีรัมย์นั่นเองครับ
อย่างไรก็แล้วแต่ฮะ late game ไม่ง่ายสำหรับทั้งสองทีมนะฮะ มีตัวที่พร้อมที่จะ สร้างความแตกต่างใน fight อยู่เยอะแยะเต็มไปหมด เพราะฉะนั้น skill play จังหวะวินาทีตรงนั้นสำคัญมากฮะ ช็อตแคทไทป์ที่มาช่วยตัวของเบลบีที่เลนกลางจังหวะที่ Explosive Cask โดน 3 แล้วเบลบีก็เลือก target ไปที่ตัวของคีเนมอนพอดี
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งช็อตที่แสดงให้เห็นถึง skill play ของพวกเขาเหล่านี้นะ
อืม
พอ knock up 3คนนะฮะแต่ว่าไม่ต้องคิดเยอะเล็ง carry ก่อน
ครับเอาโนเอลครับผมหลงทางอยู่ท่ามกลางผู้คนนะจะสับสนหรือเปล่าครับแต่ไม่ฮะเดินถอยออกไปได้ก่อนครับ
นั่นการเล่น นั่นการเล่นครับไม่กลัวอยู่แล้วฮะ
โอ้ <laughs> ถึกมากนะแล้วเขาก็มี damage อยู่ในตัวของเขาอยู่แล้วด้วยครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้แต่ว่าตอนนี้บุรีรัมย์ครับรวมตัวที่เลนล่างโอ้แล้วแรงจัดๆครับผมพาเทต้าครับชิบะจะล้มเอาครับเมื่อกี้ฮะแต่ว่าเหลือครึ่งหลอดครับหลบไปได้ทันเวลาพอดี
วิ่งชนกำแพง ตัวปลอมครับตัวปลอม
อืม
เจ็บพอสมควรนะชิบะแต่ได้ฮันนี่ฟรุตมาก็ชื่นใจฮะชื่นใจ เรื่องรสชาติอย่าถามถึงนะฮะเรื่องรสชาติอย่าถามถึง
ใช่ครับ อืม เฮ้ยมันอร่อยนะคุณแหมคุณอย่าพูดอย่างนั้นโอ้ ไหลกันไปต่อครับมี
อรรถรสครับผม
ใช่ครับซิลิเกตครับโดนวิลเลียมไบค์ไปอีกก่อนครับตอนนี้วินวอลขวางเอาไว้แต่ว่าทางด้านบนครับเหมือนจะมีการตีกันโนเอลเจ็บหนักมากๆครับผมเหลือขีดเดียวเท่านั้นครับแล้วแคทไทยังคงไล่อยู่ครับผมเปิดบาเรียขึ้นมาครับแล้วจะไม่ไหวแล้วครับผมเรียบร้อยเป็น kill ของแคทไทครับ solo kill ฮะ
น่าจะเป็นการ Explosive Cask เข้าป้อมหรือเปล่าฮะซันไฟเผาไปโดนตัวของกาเลนก็โดนกากัสก็น่าจะทำให้ป้อมหันไปยิงฮะ
อืม ใช่ครับผมโอ้โห
พลาดท่าเสียทีฮะโนเอล
เสียไปเหมือนกัน ใช่ครับ จะหนีออกจากป้อมที่เป็นกากัสก็ยากอยู่นะเพราะว่าเขามีทั้งตัวของบาเรโลที่ slow ได้ทั้งบอดี้สแลมอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมที่มันจะขัดไปทุกอย่างเลยนะครับการโดนป้อม aggro นานไม่ใช่เรื่องที่ดีครับ
ครับไม่ใช่กากัสในยุคแรกๆที่เน้นเป็น AP อีกต่อไปแล้วนะฮะตอนนี้เป็นสาย pure tank ฮะ
ใช่ ครับผม
เห็นแล้วอยากเล่นเลยฮะ
อืม
สายอื่นนี่ชอบนะ
ต้องเอาสักหน่อย วอเตอร์เจครับตอนนี้อินเวดรวมตัวกันที่ฝั่งแม่น้ำด้านล่างครับ4คนฮะ รอดักจับอยู่ครับแต่ว่าไม่มีใครที่หลุดมาทางนี้เลยฮะเฮียโก้
น่าจะไม่กล้าทำอะไรกันมากครับเพราะบารอนชอใกล้เกิดแบบนี้
ครับ
ถ้าเกิดไปเสียหายอะไรหนึ่งตัวนี่ราคาแพงเกินฮะ
พี่ผมว่าเนี่ยมันสำคัญมากเลยนะเพราะว่ามันเป็นจังหวะการเลือกอะนะครับว่าคุณจะทำยังไงนะคุณจะเอาบารอนชอหรือว่าคุณจะไปเอามังกรนะครับจริงๆมันมีความสำคัญทั้งคู่เลยนะครับผมใน League of Legends Wild Rift ของเรานะครับเพราะเกมมันเร็วฮะ ที่เลนกลางครับ ซินดิเคตครับตอนนี้รวมตัวกันมา5คนครับสำหรับทางฝั่งของ INVATE Esports ครับยืนครับอยู่ที่เลนกลางฮะ วิเทอร์ไบไปเช็คก่อนไม่โดนซินดิเคต เบลบีครับ น่าจะรอจังหวะการแฟรงค์แอนด์แดกของซินดิเคตได้สวยครับลาสเบฟเข้าไปฮะทำจังหวะให้เพื่อน
ครับแต่ตอนนี้การไม่อยู่นะฮะเพราะฉะนั้นอุ๊ยไลฟ์บัดดี้โดนตัวปลอมฮะไม่มีอะไรตื่นเต้นไปงั้นเองก็ขออภัย
เดินไปก่อนนัดหนึ่งครับ ต้องตื่นเต้นครับตื่นเต้นทุกตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับผมทัวร์นาเมนต์ของเราฮะ
เหนื่อยบ้างอะไรบ้างลูก
โอ้ยิงโนเอลไม่เข้าครับ
กากัส น่าจะมี teleport แหละมั้งสำหรับแคทไทป์น่าจะ
ที่ผมมองเมื่อกี้มีแค่ตัวของคาเซต้านะที่ว่ามี
เลือกที่จะวิ่งลง
teleport นะครับไม่มั่นใจเลยว่ากากัสอัพมาเป็น
ฮะ
teleport enchant นะครับ แต่ว่าตอนนี้โอ้เสียมังกรไปแล้วครับตอนนี้
และ
Stand Behind Me ครับหลบออกไปกลายเป็นมังกรของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับผมแล้ววิ่งไล่มาแบบนี้โดน Light Binding ครับผมไม่ลดเลยโนเอลบอกถึงจะจัดไล่ปฏิแพ้สวนกลับมาแต่ว่าไม่ได้บินตามไปต่อในตอนนี้ซัดเซียมาเซียเก็บไปก่อนกราเซฟเจอร์ครับกินมอนยิงฟรีอยู่ที่กลางวงรอมครับผมตอนนี้แทนไทยก็วิ่งหนีออกมาเพราะว่าตัวเบลบีร็อกเก็ตจับออกไปก่อนตรงคาเซต้าแล้วในตอนนี้ไม่น่าที่จะไหวหรือเปล่าสำหรับอินเวดครับจ่ายแฟนเนียวมาวุฒเจล เซต้าครับไม่ไหวเราเป็นเอสของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
จบเกมเลยหรือเปล่าก็แบบนี้เป็น clean ace ซะด้วยไม่เสียใครเลยครับผมจังหวะเปิด fight โนเอลวิ่งเข้าไปเหมือนจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบแต่พี่แกอึดเวอร์เหลือเกินครับผมก็เลยเป็น fight ที่ฝั่ง
โอ้โห
INVATE Esports พยายามจะเข้ามาเล่นแต่ว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพร้อมอยู่แล้วฮะเก็บ clean ace ใสๆ 5-0 kill ไปพัง
ไม่ไหวจริง
Nexus แล้วก็จบเกมเก็บแต้มแรกให้กับทางฝั่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด eSports ขึ้นนำไปก่อนครับ
ใช่ครับผมโอ้โฮบอกสวยงามมากเลยนะเมื่อกี้มันคือเขาเข้าสวนนะไม่ใช่ว่าเขาเข้าช้าหรือว่าอะไรครับแต่ว่ามันเป็นการขัดจังหวะนะครับผมต้องขอชื่นชมนะครับผมบรอมนะที่ขัดไม่สามารถที่ทำให้ทางฝั่ง INVATE Esports เนี่ย all in เข้ามาได้นะครับเมื่อกี้จะสังเกตว่า Explosive Cask เนี่ยมันโดนตัวของคิเนมอนแต่ว่าเขาไม่ได้เข้ามาต่อนะครับเขาต้องเลือกที่จะวิ่งหนีครับแล้วคิเนมอนบอกอ้าวสวยดีแบบนี้เข้าไปยิงหลังระเบิดหมดเลยครับเฮียโก้ครับทำให้ทางฝั่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับอยู่กันครบถึง5คนนะ INVATE ค่อยๆล้มลงไปทีละคนและเป็น ace ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
เป็นการแข่งกันยิงเลยก็ว่าได้ครับของช็อตเมื่อสักครู่นี้ทั้งคีเนมอนแล้วก็คาเซต้ารูเลอร์มีโอกาสได้ลั่งใส่โซโล่ปักปักกันทั้งคู่แต่ว่า อย่างที่เห็นนะว่าเปิด fight เนี่ยฮะคนที่ทำให้ได้เปรียบกว่าเป็นตัวของโนเอล รับ damage ไว้ได้เยอะมากจริงๆฮะแล้วสุดท้ายก็ปิดเอาไปด้วย ulti ด้วย ทำให้หลายๆอย่างมัน
อืม
เข้าทางฝั่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับผม สุดท้ายคาซิต้ารูเลอร์ฮะยิงเข้าไปเยอะมากก็จริงฮะแต่ไม่เพียงพอ
ครับแล้ว ใช่ครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งครับผมทางฝั่งของ INVATE eSport นะครับถ้ามองทั้งแชมเปี้ยนทั้ง 5 ตัวเนี่ยนะครับผม damage ที่ออกมาเป็น ability power มันน้อย มันเลยทำให้ทางฝั่งของโนเอลนะครับผมเลือกที่จะออกไอเทมมาป้องกันได้ง่ายมากๆ ก็คือออกแต่เกราะครับ แล้ว MVP ในเกมนี้ยกให้เขาไปครับโนเอลฮะ525นะครับผมการเลนของเขาครับ
ไม่ได้ก็แปลกแล้วฮะจังหวะที่ได้มังกรตัวแรกก็มาจากการที่การเรนนี่ถือว่าวิ่งทิ้งเลนมาก่อนเลยก็ถือว่าเล่นได้ค่อนข้างจะ proactive ครับ
อืม
แล้วก็รวมถึงจังหวะ fight หลายๆครั้งที่ค่อนข้างจะดูดีทีเดียวฮะก็เป็น Player of the Match ไปครับผมสำหรับโนเอล
ครับผม แต่ว่านะครับผมเราแข่งกันในระบบ Best of 3 นะครับผมเฮียโก้ครับมันยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ครับเรามารอดูกันในเกมหน้าว่า INVATE eSport เนี่ยจะกลับมาแก้เกมยังไงนะครับแต่ว่าตอนนี้พวกเราทั้งสองคนขอตัวไปพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาครับ